สวัสดีค่ะ ตอนนี้ถึงลำลูกกาแล้วนะคะ มากินจุ่มยักษ์ ร้านจุ่มยักษ์เพิ่งมาครั้งแรกของนี้เลยนะคะ บรรยากาศร้านสวยมาก แล้วก็ฝนตกลิ่นๆเหมือนพี่น้อง ปกติมันจะมีสุ่มบางน้ำแต่ว่าสุ่มบางฮอซี่เคยมาแล้วใช่ไหม
สองรอบแล้ว
เอาบอก มากับใคร ทำไมแม่ไม่ได้มา
ก็มากับกีตาร์ครั้งหนึ่ง แล้วก็มากับบูมครั้งหนึ่ง
ตัว
เอง
อันนี้เป็นเซตนะคะ
เซตนี้40,000 กว่าบาท
โอ้
โอ้แม่นบ่
เซตใหญ่มากนะคะ แต่ว่าให้กว่าซันที่จีจบจบพี่น้อง เซตนี้มัน 1,600 ใช่ไหม ก็คือคุ้มมาก ก็จะมี ยำผักบุ้งนะคะแล้วก็ มีที่หาดโลดที่หาดเลย
ที่หาดเลยทำไมเนาะง่ายดี
แมน แล้วมีลาบหมู มีจิ้มจุ่มแล้วก็ตำถาดจิ้มจุ่มที่สองแบบเป็นเนื้อหมักแล้วก็เป็นแบบชาบูนะคะ
คุณนะ
อันนี้ก็กินได้เลยนี่
เออ เนี่ยอยู่ได้
ยังล่ะ
หมอเขากินดอกไม้
ความเป็นห่วงอะล่ะเป็นห่วงเจ้า เยอะ อ่ะ
เนาะ
อ่ะบอก
ไม่ได้
เอา ว่าได้แดกอีนี่นะ
ใช่ไหม
ทำเลยเป็น
ใช่ ยำผักบุ้งกรอบหรือเปล่า
เอาลงหน่อยหม้อที่เอาไปด้วยนี่
อืม
อันนี้ลงก่อน
ถ้าไหนจะไปกินเบิร์ดหลายบาท หลาย เนี่ย คืออะไรเนี่ย มันก็แห้งเลยคน
น้อย พอแห้งเลยคน
เป็นยัง
ตั้ง
สั่งยัง
อย่า
อย่า
อิ่มมากินแท้
มันกินเขาดีดีเลยว่ะ
เอา ตึงขึ้นตึงขึ้น เอาโทษนั่นแน่
มากินข้าวด้วยกันนะคะ
เอากีลงนะ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ฮอตซี่นะครับผมคำฮอตสุภศรี วันนี้เดินทางกับแม่ยุ้ย สาวแมทธิว วันนี้จะเดินทางเข้าไปกรุงเทพมหานคร ไป happy birthday คุณซันวงศธร ของทางบอสแพรวพราวแสงทองไปจัดพร้อมกันพี่น้องเพราะว่าบอสแล้วสิไปทั่วยุโรป
แม่
ก็เลยทางทีมงานผู้ใดสะดวก ไปร่วม happy birthday บางศิลปินบางท่านบางคนก็ไม่ได้ไปเพราะว่ากลับไปทำธุระกับว่ากันมันไม่ใช่ไฟบังคับมาสินะครับพี่น้อง ต่างคนต่างไป happy birthday สุดจาก happy birthday ก็สิปาร์ตี้สังสรรค์แล้วก็ สิไปพุละทางเพชรบูรณ์พุละลัดเอาหมู่ข่อยในเด้อ ทางเพชรบูรณ์ทางใดอีกก่อนชัยภูมิบ่
ชัยภูมิ
คอนสารบ่
คอนสาร
ทางคอนสารพุละทางชัยภูมิ ลัดเอาหมู่ข่อยในเด้อเห็นหมู่ข่อยอยู่ไสกะเอิ้นกินข้าวแน่เพราะว่าหมู่ข่อยหิวข้าว
ป่วยเตรียมเงินไว้พูละ200บาท
เตรียมเงินไว้พุละ200เดี๋ยวนี้ นะครับผมพอกันสิไปเที่ยวความหมายปิดวงก็ต้องพักกันเที่ยว
พักผ่อนเนาะ
พักผ่อน ปกติบ่ปิดวงก็พักกันเลาะอยู่แล้วล่ะแก๊งนี้
พอปิดวงกับมีตลอด
บ่ปิดวงกับมีอัน
ไปอยู่บ้านพ่อสามมือแต่
ตลอด มื้อนี้เป็นมือโซกมือหมานตัว
ซื้อตัวไหน
บ่ได้ฝันเลยเพราะว่ากินอันกาแฟพราว
น้องสู้วะ
<laughs> ก็เลย นอกกันเลยสู่เขาแต่ห้องน้ำ วันนี้เราเดินทางพลขับของเรามีใครบ้างเคยคุณต้าสาธุ เป็นพลขับมือเหนียวสั่นที่ขายบันไดนั่นก็คือ
น้อง หน้าสวยยัง
จ้าสวยก่อนจ้าน้องจะไปไหนคะ
ไปเซเว่น
ไปซีเว่นทางไหนอีกบอกว่าให้ว่าอย่างไปเที่ยว น้องไปไหนคะ
ว่าน้องไปเที่ยว
พาน้องไปเที่ยวกับแม่แป้ง นี่เลยน้องอยากไปเที่ยวตรงไหนคะ
ไปเที่ยวไหนครับ
ไปวัดภู โอ้อยากอยู่แต่วัดนี่เหรอ ไม่อยากเที่ยวภูเที่ยวผาเหรอ
ไปไหมล่ะ
ฝากติดตามด้วยนะคะเอาหันมาบอกก่อน
กดติดตามไหมนะคะ
ไปกันเลยค่ะโกโก้ หันหน้ามา
ไปกันนะคะ
หันหน้าใส่กล้องเอาใหม่ 1 2 3ไปกันเลยค่ะโกโก้
เย่ด้วย
ไปกันนะคะโกโก้
เย่ด้วย
โอเคเย้
เย่เย่ด้วย
ไปเจ
เป็นว่าถ้าอยากเป็นว่าอยากเว้าเดี๋ยวนี้ เป็นกันแล้วสิเป็นสาวเพลงขวัญ อันนี้เฮ็ดอย่างคา
เงินให้เล็กหน่อย
<laughs> ใส่ข่อยก็ไปต้าไปหลายๆเด้อน้อยต้า
ใจข่อยไปก็อีฮอตพูละ40,000เลย
เออ
เบิกไปเลย
โอ้ยอย่ามาเบิกจอดนี้ก็มาท่านใส่อยู่ จะฟ้าให้เบิกตีจอ
มันในเบิกมึงอ่ะมึงสิอันเขาสิอนุมัติมึงบอ
ข้าวเมื่อคืนนี่กะ แฟบเล่ากับบุ๋มมาทันยู่กับ แตกแตนกันเลยทีเดียว เพิ่นกำลังมันตอนนี้ผู้ใดก็ได้
กำลังมันขายของ
แต่ว่าวันลันยาคือเป็นมิดมิดถึง
ฮะ
มันลันยาคือเป็นมิดมิดแท้
วรัญญาเพิ่นเตรียมตัว
โอ
เพิ่นซุ่ม
้ เตรียมตัวไปนั่งอ้วบ่
เตรียมตัวเป็นนั่งอัว จะสิเป็นนั่งอัวหรือเป็นใส่อัวกับบ่ฮู้
โอ้ยจะใส่ว่ารุ่นเขาบอกกินได้ไปแต่กี้ขิวให้
เออ
วันลันยาเพิ่นกลับบ้านมั้งพี่น้องบ่เห็นหน้าเห็นตาแล้วเพิ่นก็มาทักหาข่อยเลย
บ่
มาทักหาอายหาทรายว่ามันเกินไป
ไม่เงียบ
ผ่านเอาสำหรับพี่น้องเดินทางก่อนอยู่ดีมีแห้งสุขหมานร่ำรวยฝากกดติดตาม Facebook ส่วนตัวฮอตซี่ด้วยนะครับเพจมาท่านได้สั่งไม่เด้อ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์จะได้ปังปรีปังปรีกันนะคะ
ดังปังเปี้ยง
คอมเมนต์ไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งวันปิดฤดูกาลเรียบร้อยแล้วทีมงานเขาก็ได้มาดอกมาไล่บางคนละว่ามาลัยสวยขนาดนี้เพิ่นว่า จ้างเขาทำแน่นอนเห็นวงอื่นทำสงสัยเช่ามาว่าสันเศร้าพ่อเศร้าแม่สุตี มุกกูได้สุกยินดีนะมุกกูลบไปหยัง หาแต่ละปีจนสิได้ปันนี่ตัว มันเกินไปบางทีอ้างแต่ว่ามีเงินเติมเน็ตแต่บ่มีสมอง เท่าหัวงอกหัวดำเปิดสุกูสุคนแดนดีเจเขาได้นบได้ไหวได้เคารพ อันนี้มาคอมเมนต์บ่สร้างสรรค์โลกโลก ผู้ข่อยได้มันเป็นหยัง อันผู้อื่นได้มันคือบ่เป็นหยังแท้คือยินดีแท้ มันวงแพ้วเผาได้นี่มาไล่ทิพย์ พวกจิตใจอำมหิต พวกจิตใจจอมปลอม พวกเกิดมาโลกโลก บ่ได้ผู้น่ะจังสงสัย อันนี้มุฉันได้นี่ ถ้าบ่ยินดีกับยุซื่อ หัวสมองบ่เป็นตาสะแตกจะคน คอมเมนต์มานั่น ว่าสิบ่เว้าดอก แต่มันได้เว้าแล้วก็เว้าออกมาให้มันเบิดโลดซะ
ตัวลูกหลานพระเจ้านะ
สิตนลูกเต้าลูกหลานซะ ซุมนี่เพิ่นบ่มีลูกมีหลานดอก เขาเป็นลูกเป็นหลานกูก็บ่ครบเด้อแต่สิมีแม่ใหญ่เป็นจังซี่
มีบางคนน่ะ เล่นเฟซหัดเล่นเฟซลูกเต้า เบ้าบ่ได้บ่สนลูกเต้าบ่สนใจไงเอาไว้บ้าน
ลูกเต้ากับบางคนก็สอนให้พ่อให้แม่เล่นเฟซกะฮู้จักหมองคอมเมนต์ได้ว่าอันนี้มันม่วน อันนี้มันสร้างสรรค์พิมพ์ลงไป ว่าไปเป็นหยัง ผู้ดีใจแม่นผู้เฮ็ดมาไล่ผู้นี้พี่หมีนันทิดาไปย่องว่าของเรางามหลาย
งามจนมาเป็นมาได้เศร้า
เพราะมันต้องเศร้าดอกแต่รถนั่นเศร้าอยู่เพราะว่านั่งแก๊บ เพราะว่าไปกินเหล้าเมา สร้างสรรค์อะไรมาสร้างสรรค์กระซอยกันเฮ็ดโลกนี้มันจะได้น่าอยู่มากขึ้น อันที่พวกเจ้าบ้ากันมาคอมเมนต์นี่บ่มีความสร้างสรรค์เฮ็ดให้สังคมนี่ เป็นสังคม ไร้สาระ เป็นสังคมที่บ่น่าอยู่ ลูกหลานสิพากันอยู่ต่อจังใด ถ้าบ่สงเสียอย่าสงสัย เข้าใจบ่ ให้ใจจำใส่สมองไว้
กูบอกออกน้ำเด่นไปทางไหน
มาลัยไม่ออกน้ำนี่สงสัยเป็นมาลัยตัวเองมันภูมิใจอยู่บ่คอยถามเนี่ยมาลัยเจ้าของให้เจ้าของเนี่ยเอากะสิบ่คิดว่าสิมีผู้ให้หมู่ข่อยอยู่บ่สิบ่ร้องเพลงม่วนอยู่ติ สิบ่ถือใจอยู่ติ100 คนก็สิมีผู้ฮักอยู่ติ กลุ่มบ้านฮักแต่ละท่านแต่ละคนเขาก็มีบ่ว่าแต่ศิลปินวงทีมงานแพรวพราววงอื่นเขาก็มีคือกัน ก็มีกลุ่มบ้านฮักที่ยังรักและเมตตา พร้อมที่จะ support
เป็นอะไร
ผู้เขาให้น่ะไปว่าให้เขาจนเขาอยากหัวเอ้า กูให้น้องคนนี้กูเป็นมาลัยทิพย์เหรอวะเนี่ย ฝากบอก ถ้าบอพิมพ์ลงมาบอสั่งสรรค์น่ะก็บอต้องพิมพ์ เข้าใจบอ
บางคนบอกออกน้ำมึงกับบอยอยาก
แมนคุณลองคนตัวผัวมาทุ่มหมอลำกับมี กูได้ยึดต่างประเทศน่ะนะ มันก็ต้องมีแน่หันล่ะอย่าเว้าพูดเว้าพูดหลายเพราะเป็นตาสแตก